YouTube จัดทำโดยเด็กหญิงชีรณัฐ พนัสเด็กหญิงอลิสาจละ ประวัติของ YouTube ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2005 โดยอดีตพนักงาน PayPal 3 คนคือ ชาร์เฮอร์ลีย์ เชดเฮอร์ลีย์ สตีฟเชน สตีฟเชน และ จาเวส คาริม จาวิด คาริม เดิมทีเป็นแพลตฟอร์มสำหรับแบ่งปันวิดีโอ โดยผู้ใช้สามารถอัปโหลดวิดีโอและสำรวจวิดีโอต่างๆ ได้คลิปแรกที่อัปโหลดขึ้นคือ Me at the Zoo โดยจาเวส คาริม เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2005 ในปี 2006 Google ได้เข้าซื้อ YouTube ด้วยมูลค่า 1.65 พันล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ทำให้ YouTube กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Google และมีการพัฒนาและปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน คืออะไร คือเว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่ให้บริการแบ่งปันวิดีโอออนไลน์ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถอัปโหลดรับชมแสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอกับผู้อื่นได้ฟรี โดยปัจจุบัน YouTube เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มยอดนิยมที่สุดในโลก และอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท Google ข้อดี ข้อเสียข้อดีเข้าถึงความรู้ฟรีมีวิดีโอสอนทุกเรื่อง เช่น ภาษาคอมพิวเตอร์ DIY และอื่นๆ ใช้งานง่าย ค้นหาดูแชร์หรืออัปโหลดวิดีโอได้สะดวกเข้าถึงผู้ชมทั่วโลก สร้างชื่อเสียงหรือแบรนด์ได้แม้ไม่มีทุนเยอะ สร้างรายได้ผ่านโฆษณาสปอนเซอร์หรือขายสินค้า เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์เป็นช่องทางให้ผู้คนผลิตผลงานของตนเอง รองรับหลายอุปกรณ์ดูได้ทั้งมือถือ คอมพิวเตอร์ และสมาร์ททีวี ข้อเสียใช้เวลามากเสพติดการดูวิดีโอ จนเสียเวลาได้ง่ายเนื้อหาไม่เหมาะสมบางวิดีโอมีเนื้อหารุนแรง หลอกลวงหรือผิดกฎหมายต้องใช้เน็ตการดูวิดีโอคุณภาพสูงต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่เร็วและเสถียรมีความเห็นเชิงลบมีคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสม หรือแสดงความเกลียดชังการแข่งขันสูง หากต้องการเป็นยูทูบเบอร์ต้องใช้เวลาและความพยายามมาก โฆษณารบกวนวิดีโอส่วนใหญ่มักมีโฆษณาคั่น ยกเว้น YouTube Premium เพราะเหตุใดนักเรียนจึงเลือกแอปนี้ ตอบเพราะเข้าใจง่ายสนุกและช่วยให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น แอปนี้มีข้อบกพร่องด้านใดบ้าง 1. วิดีโอค้าง หยุดเล่นเอง 2. ไปยหามินิเพลเยอร์ 3 แบรนด์เดิมซัมซุงและโซนี่เครื่องร้อน CPU ทำงานหนัก 4 การโฆษณาเยอะ รบกวนประสบการณ์ 5 การค้นพบเนื้อวัว ระบบฟีเจอร์ใหม่ แอปนี้มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ อย่างไรน่าเชื่อถือโดยรวมสูง เพราะพัฒนาโดย Google มีผู้ใช้ทั่วโลก มีระบบความปลอดภัยและควบคุมเนื้อหา แต่ต้องใช้วิจารณญาณเพราะอาจพบเนื้อหาหลอกลวง โฆษณาเกินจริง หรือข้อผิดพลาดทางเทคนิคบางครั้ง ผู้ใช้ควรตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและเลือกชมเนื้อหาจากแหล่งที่ไว้ใจได้